สวัสดีครับ เราก็จะมาอยู่ในกิจกรรมเจ๊ตงเช่นเคยนะฮะ ก็เป็นคลิปสุดท้ายก่อนจะนอนวันนี้เนาะ ช่วงที่ผมอัดก็เที่ยงคืนละ ผมก็ทดลองมาหลายทีมนะครับ ผมก็จบที่ทีมนี้นะฮะ เป็นทีมที่ไปไกลที่สุดละ แล้วก็เป็นทีมที่ง่ายที่สุดด้วย auto แล้ววิ่งไปนอนได้เลยครับผม ที่เหลืออยู่ที่พลังเราว่าจะผ่านไม่ผ่านนะฮะ ก็เดี๋ยว กิจกรรมนี้เนี่ยคุณน่าจะรู้กันอยู่เนาะ ก็คือกิจกรรมเจ๊ตงนะผมนรกทางตัน แล้วก็มาที่วินาทีเดิมพันนะฮะผมจบที่ wave 18 นะครับผมนะเนี่ยดูประวัติผมนะฮะเพิ่งจบมันมานะครับผม wave 18 เนี่ยจริงๆผมจบ wave 18นะตั้งแต่ตอนประมาณ 33 นาทีแล้วนะฮะแต่ผมไปค้างที่ wave 19 อ่ะตีแล้วเลือดไม่ลดลงเลยครับผม ลดแค่5ตัวละ 5% แล้วก็ไม่ลงอีกเลยครับผมแบบว่างงมากนะฮะก็เลยอ่ะยอมก็ยอมนะ15 นาทีไม่ลดลงเลยก็เลยต้องกดออกมาครับผมนะ เสียลากกว่ามันไปก็โอเคครับผมเดี๋ยวจะมา พูดถึงทีมที่เราใช้กันนะฮะ ก็มากดจัดทีมเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวจะบอกหน้าที่ของแต่ละตัวนะฮะที่ ผมเอามาลงใช้ด้วยเหตุผลของผมนะ ก็นิ่งหลงเนี่ยผมเอามาฮิลแล้วก็เอามาเร่ง turn บวกใส่โล่ให้เพื่อนนะผมเอาไว้ save จังหวะโดน skill ทีมตรงข้ามนะฮะเพราะทีมตรงข้ามมีทั้งโสเจ็ดทั้งอะไรมันแรงมากนะครับผม ส่วนน้องถั่วก็มากางโล่แล้วก็ให้เกาะเพื่อนนะฮะ หน้าที่หลักของน้องถั่วนะฮะแล้วก็ผมยุทธม้าน้ำเนี่ยเหมือนเดิมครับผมเป็นการทำให้ทีมถึกครับผมเป็นการเสกโล่ให้แล้วก็มีการ buff damage นะครับผม เจ๊ตงครับผมเอาปิด passive แล้วก็มากาง เขตแดนนะครับผมลด damage จากการโจมตีปกตินะฮะเพราะว่าหลังจากที่เราปิดเกตไปแล้วเนี่ยเขาก็ตีปกติใส่เรานะมันมีโอกาสจุกนะครับผม ปูกระดูกเนี่ย ผม ใช้ให้ผมเอามาใช้เนี่ยเพราะว่าคล้ายๆประมาณแบบว่าหน้าที่ของ ปู่แกเนี่ยเป็นคล้ายๆตัว sub DPS นะครับผมเป็น DPS off field อะไรพวกเนี้ย ก็ ในระหว่างที่ตัวละครเรามันก็เยอะเนาะ8ตัวเนี่ยทีมตรงข้ามมันก็เยอะโคตรๆนะฮะ ก็เวลาเขาตีมาเนี่ยให้ปู่กระดูกสวนกลับไปทำ damage สักหน่อยก็ช่วยได้เยอะครับผมเยอะมากด้วยถ้ายิ่งใครมีแสนปีเนี่ยจะมีการแปะทางด้าน stun ด้วยนะครับผมมันจะยิ่งแรงนะฮะ แล้วก็นิ่งเฟิงจือครับผมตัวต่อมาเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากผมนิ่งเฟิงจือเอามาเติมเกจแล้วก็มาฮิวช่วยลูกสาวนะฮะช่วยน้องๆหลงนะก็ทีเราจะเป็นอมตะพอสมควรนะครับผม ไม่พอสมควรหรอกฮะไม่ตายจริงๆครับผมแค่ต้องยอมกดออกมาเพราะ damage ไม่ถึงนะ ส่วนปู่กระบี่เนี่ยเอามาใช้เพราะว่า มันไม่มีไม่ใช่หรอกมันไม่มีตัวค้อนตัวอื่นแล้วนะก็เลยมาใช้นะครับผม แล้วก็แทนด้วยปู่กระบี่ได้ก็คือผมมองว่าเป็นปู่กระบี่ตัวธรรมดาแล้วก็ทางด้านหมาลมนะครับผมนะฮะหมาลมเนี่ยหมาไม่ต้องมีกายแท้ก็ลงได้นะผมว่าเก่งเหมือนกันนะครับผมหมาลมนะฮะ แล้วก็ทางด้านอ้วนไฟเนาะอ้วนไฟนี่ก็หน้าที่คล้ายปู่กระดูกครับผมก็คือเป็นDPS off field นะครับผมก็คือเรากางบ่อลาวาไว้แล้วก็ให้มันเผาเลือดศัตรูไปพลางๆนะครับผมแล้วก็รอถึง turn ที่อ้วนไฟโยนไฟโยน skill หนึ่งแล้วก็ปู่กระบี่โยน skill หนึ่งเนี่ยก็ช่วยทำ damage ได้ดีมากครับผมนะฮะก็เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงวงแหวนทีละตัวนะฮะแหวน5แหวน6ผมไม่พูดนะฮะผมดูเอานะเพราะมันเยอะผมไม่อยากพูดชื่อมันแต่ละก็ยากนะผมไอ้กวางนี่เรียกเสียงกวางต่อดำบุกค่ายเนี่ยแค่พูดเนี่ยก็ลิ้นพันกันแล้วนะเพราะงั้นดูเอาครับผมจะบอกแค่แหวน skill 4แหวนหลักนะครับผมมาดูที่ปู่กระบี่ครับผมเรียงตามนี้นะ ปู่กระบี่ผมใช้เป็น2212ครับผม แล้วก็วงแหวน5เป็น6ตามนี้นะฮะ กระดูกผมใช้เป็นลิงนะครับผมแล้วก็กระดูกเฉพาะ4ดาวแล้วก็5ดาวครับผม อัพเป็น ATK นะฮะเจ๊ตรงผมใช้เป็น2121ครับผมแหวน5เป็น6ตามนี้นะฮะกระดูกผมก็ใช้เป็นสมาธิครับผมหัว4ดาวแขน6ดาวครับ แล้วก็อัพเป็นสปิริตนะฮะจริงๆอัพเป็น speed ก็ได้แล้วแต่ครับผมไม่ค่อยมีผลต่างกันเท่าไหร่หรอก แล้วก็ ทางด้านอ้วนไฟนะฮะหมาของจิ้นก็คือ2211ครับผมแหวน5เป็น6ก็ตามนี้นะฮะกระดูกก็เซตเดียวกับปู่กระบี่ครับผมก็คือลิงอัพเป็น ATK ครับ น้องถั่ว น้องถั่วเนี่ยก็ ใช้เป็น2ลวดครับผมแหวน5ก็แบบนี้ฮะกระดูกก็จะเป็นจินตลามายานะ แล้วก็อัพเป็น speed นิ่งเฟิงจือครับผม1121แหวน5แบบนี้ แล้วก็ทางด้านกระดูกก็จินตลามายานะครับผมผูกน้องถั่วนะอัพเป็น HP ผูกกระดูกครับผมเป็น2221ครับผมแล้วก็แหวน5แบบนี้นะฮะหากใครทีมไม่แข็งมากก็เปลี่ยนเป็น1221ก็ได้ครับผมเพราะว่าจังหวะที่ปู่กระบี่ขวนไปเนี่ยเลือดตัวเองจะลดเยอะนะครับผมถ้าเกิดขวนตายยิ่งเลือดหายเป็นทีละ 20-30% เลยนะเราเลยต้องใช้กระดูก ใช้แหวน2วงแหวน ที่3สายสอนครับผมเพื่อเป็นการเติมโล่ให้ตัวเองนะฮะจะได้ตายยากขึ้นนะครับผมกระดูกก็เป็นจักรพรรดิยาเงินครามนะฮะอัพเป็น HP นี่ก็หลงครับผมนะฮะเป็น2122ครับผมแหวนก็ตามนี้นะฮะแหวน5เนี่ยกระดูกก็จินตลามายาเช่นเดียวกันอัพเป็น speed ครับผม ผมหยุดมาน้ำครับผมเป็น1122นะฮะวงแหวน5กับแบบนี้ครับผมกระดูกก็เป็นจักรพรรดิยาเงินครามนะฮะ แล้วก็ speed ครับผมก็คือ หน้าที่แต่ละตัวก็บอกไปหมดแล้วเนาะคือต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมว่ามันค่อนข้างใช้เวลาอยู่นะประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะพลังของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมเซิร์ฟผมมันอยู่ปีคู่5นะฮะก็ไม่รู้ว่ากับเซิร์ฟอื่นๆมันจะได้ผลดีเหมือนแบบตรงนี้ไหมฮะ ก็ดูจากอันดับผมแล้วเนี่ยขึ้นมาอยู่อันดับ8ได้ก็คือว่า ก็ไม่น่ามีปัญหานะพลังใกล้ๆกันก็ มันยังมาไม่ถึงนะฮะณตอนนี้นะฮะ ก็คงต้องรอเขาปรับทีมกันก่อนแหละเราพลังประมาณ6ล้านเนี่ยเราก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าสุดยอดละทีนี้คลิปนี้เนี่ยไม่ได้จะเล่นให้ดูนะครับผมนะเล่นให้ดูนี่ตายพอดีนะผมคลิปยาวแน่นอนนะฮะเพราะงั้น ผมเล่นน่ะผมปล่อย auto นะบอกไว้ก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าคนฟังมาถึงตรงนี้หรือเปล่านะจริงๆผมน่าจะพูดในต้นคลิปเนาะ มาพูดช่วงท้ายซะงั้นนะ คือทีมนี้เนี่ยผมปล่อย auto จริงๆจังๆนะฮะจะมีการติ๊กแค่หัวเนี่ยไม่อ้วนไฟก็ปู่กระบี่ครับผมติ๊กไว้เพื่อให้มันได้รับเกียรติตลอดไม่ก็ได้รับการเร่ง turn นะฮะ ก็เลือกเอาครับผมระหว่างโดย DPS 2ตัวเราเนี่ยเลือกใครก็ได้ครับผมคนหนึ่งนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวิธีการเล่นนะครับผมแล้วก็การไกด์ทีมนะฮะ ก็ใครยังไม่ผ่านนะครับผม ก็ค่อยๆเล่นไปนะบางทีมันก็ใช้ดวงนะครับผมแต่ทีมที่ผมใช้เนี่ยไม่น่าใช้ดวงนะน่าจะเป็นมันเก่งได้ประมาณนี้แหละ ถ้าหากใครมีเสือ SP น่าจะเก่งกว่านี้อีกเนาะเนี่ยอย่างทีมนี้ที่เขาใช้ก็ใช้หมาลมนะครับผมเนี่ยเห็นไหมแรงมากนะครับผม นะฮะส่วนกิจกรรมร่องรอยแห่งโชคชะตาเนี่ยใครยังไม่ดูคลิปผมเนี่ยก็ย้อนไปดูได้นะครับผมก็ไกด์ทีมไปละก่อนที่มันจะ reset ตอนตี 5นะฮะรีบไปทำนะครับผมนะหวังว่าคลิปนี้จะช่วยพวกคุณได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ